แต่ทิ้ง
นี่นี่นี่มึงเจอใครมึงเอามึงป้อมหมดเลยกูอยากได้ของเนี่ย
จะเอายังไงในแลน
กูเปิดหมดตะโกนกูเปิดหมดตะโกนไอ้เหี้ย เจ้าผู้หญิงเจ้าผู้หญิง
โอ้แม่งเอ้ยรถแม่งอยู่ที่พาหมดเลยพี่ต๊อดเอาสักคันไปพาสักคันหน่อยพี่
เดี๋ยวค่อยเผาในประเทศอะไรแล้วแต่มึง
ไม่พี่เราเก็บกลางเมืองเลยไงรถอะ
ไม่ใช่เผื่อมันเข้า กระดาษเอง เก็บรถคุยกับสาวแบบ
ไอ้คนเนี้ย
คนไหนคนคนไหนบอกว่าได้คนดูก็บอกว่าได้แต่คนไหนไม่ได้บอกไม่ได้นะโอเคปะ ฮะฮัลโหลสวัสดีครับ
ว่าไง
สวัสดี
ว้าว
ชื่ออะไรครับ
มะนาวค่ะ
มันน่าเหรอครับ
เอ้ยเอ้ยมีมีพี่ที่เป็นแผลเหลือสักอันป่ะน้องเลิฟ
มีพี่เปล่าเลย
เก้าเก้าห้าสุดหล่อ มะนาวอยากเจอกระดอจิ้มไหมอ่ะเอ้ยไม่ใช่อยากเจออะไรจิ้มวะ
มัน
ยืนรอใครครับเนี่ย
มันมันเจ็บจนขนาดจะต้องใช้ผ้าพันแผลเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วยืนรอใครครับเนี่ย
ไม่รอใคร
นึกว่าจะยืนรอหวานใจคนนี้ผ่านปะ
อุ๊ย
โอเคปะคนเนี้ย
อุ๊ยขอโทษ
อย่างนี้ต้องดูแลพี่ชายผมแล้ว
แล้ว
ขอโทษขอโทษ
เอาแล้ว
ต้องต้องมาดูแลพี่ชายผมแล้วครับ
แล้ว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 มีหวานจุยยังอะครับ
ไม่มีก็บอกแล้วว่าไม่มี ผ้าพันคอเราไม่ไหวนะกับเสื้อสีเนี้ย
พี่
เอาทำไมอะครับ
ผ้าพันคอเราต้องสีขาวสิ
อ๋อม
เหัมือนไหมไทยเลยอะ
น บอกเหมือนไหมไทย
เขาเขาบอกพี่เชยเกินนะพี่
โอ้โหอีดอก
มัน
ญาติเซ็กโอซีมันบอกเหมือนไหมไทยอ่ะคนดู ไหมไทยเหรอครับ
อือหือ
โอ้ ทำไมครับผมไม่หล่อขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือว่ายังไง
เอ้าไม่ได้พูดสักคำว่าไม่หล่อ
อาจจะไม่หล่อในนี้แต่อย่างอื่นหล่อนะครับ
อะไรอะ
หัวใจครับ
อุ๊ย
ถ้านั่งเลขอะไรน้องเลิฟ
เป็นกวินโพสแปดวีสามพี่
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นกวินอะ P E N เขียนเอาอะ
มีทับปะ
มันทำไม่ได้
E N เลยนะ
Q U เอ้ย G P E N G U I N
G U
ดูเหนื่อยนะ
N
แล้วก็ โพสแปดอะ
G U I N
P O S E แปด V สาม
O B สาม เออดีเนาะแม่งโคตรยาวกูนั่งไม่ได้
ก็ได้พี่ซิดอะเอาเลยสักอันหนึ่ง
ไม่เอาหรอกอยากกินข้างๆเขาด้วย อ่าคุณมะนาวครับ
ครับ
เล่นนานหนึ่งครับ
นานแล้วหนึ่งเดือน
โอ้โห
โอ้โหนานมากเลยอะ
ให้ฟาร์มเงินให้ดีกว่าครับ
ผมชื่อเลมอนนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ไหนดูบัตรดิไหนขอดูบัตรดิเลมอนจริงกระเป๋า
ผมชื่อ ผมชื่อจาก้านะครับ หรือว่าเรียกอาจาก็ได้ครับ
ผมชื่อจากัวนะครับ
จาค่าจาก้านามสกุลขอบครับ จาก้าขอบครับ หรือว่าให้เจกันขอบก็ได้ครับ หรือว่าเรียกจาขอบก็ได้ครับ
ก็บอกจาขอบแต่แรกก็จบละ
เย็นแม่ที่จาขอบหมายไทยเย็นดีพ่อมึงอะ
มีเพื่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
เพื่อนอยู่ผู้ชายค่ะ
แล้ว
แล้วส่วนมะนาวคุณมะนาวครับ
แล้วเห็นว่าอยู่กับใครไหมอะ
อยู่กับผมไหมล่ะครับ
อยู่กับน้อง
จะสิงแล้วเนี่ยกำลังจะสิงเข้าไปแล้วเนี่ย
น้องน้องผมมีเวลาให้นะครับ
ได้ครับ
อายุเท่าไหร่ครับคุณมะนาว
เดี๋ยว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 
น้องมะนาวเยอะ
อายุไหน
อายุอะครับเท่าไหร่ครับ
สิบห้าเพิ่งมาเป็นสาวลำวง
ตายเท่าผมเลยอ่ะพี่ตอนเขาเท่าผมเลยอ่ะ
โอ้ ขอดูบัตรประชาชนได้ไหมครับสิบห้าจริงหรือเปล่าสิบห้าแค่ข้างในหรือเปล่าครับ
จริง สิบห้าจริงๆแล้วเขาก็ cancel อีโมเลยนักหนาวนะอ่ะ
เอามัน cancel เอง
ไม่ อ๋ออันนี้สิบห้าแค่ข้างในหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่ะเนี่ยอ่ะตามบัตรเลยอ่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหกหนึ่งเก้าเก้าหกนี่ยี่สิบกว่าไม่ใช่หรอ
มั่วมาก
โอ้
เขาให้อายุมั่วพี่
ไม่ไม่มั่วอายุจริง
เอ้ยหนึ่งเก้าเก้าหกนี่อายุเท่าไหร่วะ หนึ่งเก้าเก้าหกนี่อายุเท่าไหร่
ไม่รู้
คนดูครับหนึ่งเก้าเก้าหกอายุเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้
ไอเหี้ยยุทธหัวควยเมื่อไหร่จะตายตายไปสักทีอยู่แล้ว
โอ้โห โอ้โห
พอดีพอดีครับผมเพราะผมโง่
ประเทศก็ล่มจมขึ้นทุกวันควยเหี้ยแหม่ม
ๆไม่เป็นไรค่ะชอบคนโง่
โอ้เสียริเวอร์ไปสองหมื่นอ่ะ
ชอบดีเพราะพี่ชอบ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้บอกเลยว่าจะหลอก
ไม่น่าแทงเลยไม่มาเมืองไทยก็ไม่ได้ไปดู
คนโง่มันเป็นเหยื่อของคนฉลาดอยู่แล้วนี่
เหรอครับ
ฮะ
เอาแล้วคุณมะนาวไปหลอกแดกไงวะเนี่ย
อ้าว
เอาแล้ว อันนี้ ถามจริงว่าอายุอายุ อายุสิบห้านี่ทั้งข้างนอกข้างในหรือเปล่าครับ
ไม่
ไม่ใช่สิบห้า
ไม่ไม่ใช่ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน
อันนี้แบบผมขอพูดได้ไหมขอถามก่อน
ได้ไม่ได้
อายุข้างนอกกับข้างในเท่ากันไหม
ไม่ได้โกโปรใช่เปล่า
ใช่ครับ
เท่ากัน
ผมจริงใจกับเขาแต่
ยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ค่อยตอบแชทเฟซผมควรทำไง
ใช่ ทำไม
อยู่จังหวัดอะไรครับ เฮ้ยเยสน้องรักมาเอ้ยขอบคุณไอ้ไก่ฮิโรชิอุ้ยเวลสามเลยพันหนึ่งขอบคุณครับน้องเลิฟ
อยู่จังหวัดทางภาคใต้ เขาบอกแล้วว่าอยู่จังหวัดทางภาคใต้
เขาบอกคนใต้นี่สวยทุกคนหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
อ่า เขาจะแบบ มาเจอกรุงเทพได้เปล่าครับ
จอร์ด จอร์ด
ว่าว่า
ไป training กันพี่
เดี๋ยวคุยกับเขาก่อนคนนี้เขามีใจ คุณมีใจให้เขาเนี่ยผมมีใจให้คุณเนี่ย
เฮ้ยการมีเจมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาไม่เร็วครับแต่ อะไรมันมันก็เร็วไปหมดแล้วครับตอนนี้ ห้าจี แล้ว
<laughs>
ใบแดง ผมไม่ใบแดงหรอกมั้ง แล้ว แล้วอ่า งานแบบกรุงทงกรุงเทพไหมครับ
พี่ต๊อด
น่าจะยังมั้ง meeting ติดงานอะ
เอามา meeting ใช่ไหมครับ
อืมมิดอืม
อ๋อเป็น meeting เหรอครับ
อาจจะ ลงชื่อไปแล้วแต่ว่าดูก่อนว่าว่างหรือเปล่าเพราะมันเป็นวันหยุดยาว
ระวัง
ใครด่าพี่กูขอญาตแบนออกกลุ่มทั้งหมดนะครับแฟมมันเปลี่ยนไปเยอะละพี่อยากมาตอนไหนมาได้ตลอ
ได้ได้น้องเลิฟได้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  แต่พี่ยังยังไม่อยากไป เพื่อนพี่ก็จะมาทำเนี่ยจะมาเล่นเนี่ยเขาขอ whitelist พี่ขอ whitelist ให้เขาอยู่น้องชายขอบคุณครับสุปกรณ์เข็มอำนาจหนึ่งพันขอบคุณครับ เพื่อนพี่เขาจะมานี่อยู่ไงพี่ก็ต้องแบบทนรอเพื่อนพี่เนี่ยเพื่อนพี่จะมาเล่นอยู่เนี่ย มาทำคลิปด้วยมั้ง
อันนี้หูดับ
พี่
เนี่ย
ในกลุ่มพี่ก็ปล่อยเลยพี่
ไม่ได้พูดหรอกครับ
no สน no care
ก็รีหูไปเถอะ
เพราะว่ามันไม่ได้แบบอันนี้ไงกับเราไม่ได้รู้ อ่าแล้วไปเล่น training ไหมครับ เดี๋ยวใบเลยพี่
ไม่ ค่ะ
story เสี่ยงใบ
ตาจะบอดอยู่แล้วเนี่ย
อ่าว่าว่าแต่มีเงินใช้ไหมครับ
จะให้เหรอ
ไม่ผมอาจจะขอสักหมื่นติดตัวได้ไหมครับผมลบลบเก้า e บวกสี่นะครับเก้าพันโดนจับมา ตกปูน ปูนห้าถุง มันหาย
ถามว่ามีตังค์หรือเปล่าบอกเลยว่าคือ
เท่าไหร่ครับตอนเนี้ย
มีนิดเดียว
นิดเดียวเท่าไหร่อ่ะ
มีห้าหมื่น
โอ้ย เก็บไว้ก็ได้ครับเก็บไว้ก็ได้
มี มีนิดเดียวเพราะว่าเพิ่งซื้อของไปเมื่อกี้
ซื้ออะไรเหรอครับ
ซื้อหลายอย่างเยอะแยะมากมาย
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
ว่า
ไอไอบ้องพาสาวมาพี่ ข้างหลังอะ
ปล่อยมัน รอมีบ้านมีอะไรพร้อมค่อยมาก็ได้พี่ตอนนี้ก็หาอะไรทำที่วัดไปก่อนพี่ชายจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อย ไม่เป็นไรน้องชายพี่รอรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆพี่ไปหา อ่าแล้วขอติดตัวสักห้าพันได้ไหมครับให้มันอย่างน้อยให้มันลบหนี้อะครับ
จะขอห้าพันอีกเหรอ
ให้มัน
นี่นี่คนนี่คนข้างหลังมาเนี่ยเหยื่อละ
โอ้ไม่ใช่เหยื่อเราอะ
ฮัลโหลนะ ฮัลโหลนะ
น้องปื้
อ๋อ
ว่าไงนะ
ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ
สู้ๆนะพี่มาลีคะเอ้ยพี่มาลีขอบคุณครับ
พี่สาว
เพลงครับวันนี้ไม่มีลม stream เลยอ่ะเสียใครใครใครแทง
พี่ชาย
อืมจัดเลยจัดเลย
แมนยูไปบ้างอ่ะ อุ้ยตกใจเย็ดแม่
ช้ำรักจากใจลิเวอร์พูล
ทำจากใจลิเวอร์พูลสุปกรณ์เขมอำนาจเหรอโอเคครับน้อง
อันเนี้ย